SUV ขนาดเล็กงบ หนึ่ง ล้านบาท เป็นรุ่นไหนกันบ้าง มาดูกันเลย สวัสดีครับ เกมจาก GUNSEEN นะครับ วันนี้เราขออนุญาตมาพูดเรื่องรถยนต์ B-SUV หรือรถยนต์ SUV ขนาดเล็กกันบ้างนะครับ ในงบประมาณราคา หนึ่ง ล้านบาทนะฮะ ก็ต้องบอกว่ารถยนต์ B-SUV เนี่ยได้รับความนิยมมากนะครับในไทย จริงๆก็ไม่ใช่ไทยหรอกนะครับ ทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะครับ ทุกประเทศนะครับกำลังเป็นที่นิยมเลยรถยนต์กลุ่มนี้นะฮะนับซึ่งในประเทศไทยบ้านเราเนี่ยมีรถยนต์กลุ่มนี้ขายอยู่ประมาณ ผมนับได้ เก้า แบรนด์นะครับ เก้า แบรนด์เนี่ยแตกเป็นรุ่นย่อยของแต่ละยี่ห้อเนี่ยได้ประมาณ สิบ รุ่นนะครับ โอ้โห มันเยอะอะมันเยอะเอาเรื่องนะครับ ดังนั้นคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะฮะแต่ผมจะพยายามสรุปให้สั้นที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วกัน เดี๋ยวผมลองมาไล่ฟังก่อนเลยแล้วกันนะครับว่า สิบ รุ่นนะครับมีอะไรบ้างนะครับ นั่นก็ได้แก่นะครับ Toyota Corolla Cross ครับแน่นอน Honda HRV Nissan Kicks นะครับ Mazda cx-30 Haval Jolion Peugeot สองศูนย์ศูนย์แปด Subaru XV Hyundai Creta MG ZS และ MG VS นะครับนะครับ สิบ รุ่นนี้นะครับถือว่าเป็นรถยนต์กลุ่ม B-SUV ทั้งสิ้นครับในราคากลุ่มประมาณ หนึ่ง ล้านบาท ทั้งหมด สิบ รุ่นนี้ก็ต้องขออนุญาตนะครับแบ่งกลุ่มนะครับมันจะมีกลุ่มที่ราคาต่ำกว่า หนึ่ง ล้าน และกลุ่มที่ราคาเกินกว่า หนึ่ง ล้านนะครับผมขออนุญาตพูดกลุ่มราคาที่ต่ำกว่า หนึ่ง ล้านก่อนแล้วกันนะครับเป็นครึ่งคลิปแรกส่วนครึ่งคลิปหลังจะเป็นกลุ่มราคา เกินกว่า หนึ่ง ล้านขึ้นไปนะครับโอเคถ้าเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย และเริ่มที่แบรนด์แรกครับกับ Nissan นะครับกับ Nissan Kicks e-Power นะครับเพิ่งได้รับการปรับปรุงโมเดลใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง นี้เองนะครับมีการปรับปรุงแบตเตอรี่ใหม่นะครับวิ่ง อี วี Mode ล้วนได้ยาวมากขึ้นประหยัดน้ำมันมากขึ้นแรงมากขึ้นและที่สำคัญนะครับราคาถูกลงมากขึ้นนะครับกับตัวเริ่มต้นนะครับตัว E นะครับ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตัว V แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทตัว วี แอล แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทและตัวท็อปสุด Altec เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ และตัวที่ผมจะแนะนำให้เล่นจริงๆนะคือตัว วี แอล นะครับ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับถ้าคุณไม่ได้ชอบสีชุดแต่งหรือล้อของรุ่น Altec นะครับคุณจะประหยัดงบไปได้ถึง ห้าหมื่น บาทซึ่งก็ต้องบอกว่าออปชั่นของ วี แอล และ Altec นั้นเท่ากันเกือบทุกประการนะครับต่างกันที่ชุดแต่งเพราะว่า Altec นั้นเป็นตัวชุดแต่งพิเศษที่สุดนะครับของราย Nissan โดย Nissan Kicks นะครับมีมิติถังดังนี้เลยความยาว สี่พันสองร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ มิลลิเมตร ความสูง หนึ่งพันหกร้อยสิบ มิลลิเมตร ระยะฐานล้อยาว สองพันหกร้อยสิบห้า มิลลิเมตร เครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ e-power นะครับเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตรนะครับทำหน้าที่ปั่นกระแสไฟให้กับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับผสานกำลังทั้งหมดได้แล้วนะครับหนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้าแรงบิด สอง ร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร จับคู่เกียร์อัตโนมัติแบบไฟฟ้านะครับเป็น single speed รองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ ความจุถังน้ำมัน สี่สิบเอ็ด ลิตร สำหรับออปชั่นภายนอกและภายในนะครับ ตัว วี แอล นะฮะจะได้ไฟ แอล อี ดี แล้วก็พร้อมไฟ Daytime Running Light ด้วยครับ เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ เปิดปิดไฟสูงอัตโนมัตินะครับ ไฟตัดหมอกคู่หน้า ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี Signature Light นะครับ ตามสไตล์ของ Nissan นะฮะ ได้ล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้ว กุญแจแบบ Keyless นะฮะ อุปกรณ์ภายในได้เบาะหนังสีดำ เรือนไมล์เป็นแบบกึ่งดิจิตอลนะครับ ขนาด เจ็ด นิ้ว จอ Infotainment ตรงกลางขนาด แปด นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto ลำโพง หก จุด มีกระจกมองหลังอัจฉริยะที่สามารถแสดงเป็นจอภาพได้นะครับ ทำงานร่วมกับกล้องมองหลังนะครับ ซึ่งเป็นระบบความปลอดภัยอีกหนึ่งอย่างนะครับ และระบบความปลอดภัยที่ Nissan จัดเต็มมาให้อีกนะครับ นั่นก็คือกล้องมองรอบคันนะครับ Around View Monitor สามสิบ องศานะครับ ระบบ Adaptive Cruise Control นะครับ ปรับความเร็วแปรผันตามรถคันหน้าแบบอัตโนมัติ ระบบป้องกันรถยนต์ออกนอกเลนและแจ้งเตือนรถยนต์เมื่อออกนอกเลนนะครับ ระบบ Blind Spot Monitoring นะครับ แจ้งเตือนรถยนต์ในมุมอับสายตา ระบบเบรกออโต้ให้อัตโนมัติ และระบบแจ้งเตือนเมื่อรถยนต์ตัดหลังด้านท้ายนั่นเอง ก็ต้องบอกว่าออปชันที่ให้มานั้นจัดเต็มมากๆครับกับราคาที่ไม่ข้ามล้านนะครับ เผลอๆไม่ข้าม เก้าแสน ด้วยซ้ำถ้าคุณไม่ได้เลือกตัว Autech นะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่ราคาคุ้มค่าคุ้มราคาที่ผมนำมาเสนอในวันนี้เลยนะครับ ส่วนคะแนนที่เราสรุปมานั้นเป็นยังไงบ้างมาดูกันเลย และคะแนนขออนุญาตแบ่งเป็น สี่ ส่วนนะครับ อัตราเร่ง อัตราการประหยัด ความกว้างขวาง และออปชั่นความปลอดภัยนะครับสำหรับอัตราเร่งนะครับ Nissan ครับต้องบอกว่าเครื่อง e-power นั้นให้กำลังแทบจะเหมือนกับรถยนต์ไฟฟ้าล้วนเลย อี วี ล้วนเลยทีเดียวนะครับ อัตราเร่งจึงดีมากนะครับ ได้ไปเลยครับ สาม ดาวนะครับ อัตราการประหยัดนั้นก็ถือว่าทำได้ดีมากเช่นเดียวกันนะครับ เนื่องจากเครื่องยนต์ที่เติมน้ำมันนั้นทำหน้าที่แค่ปั่นไฟ generate คืนให้กับมอเตอร์ไฟฟ้าเท่านั้นนะครับ ไม่ได้มีส่วนในการเร่งหรือการออกตัวแต่อย่างใดนะครับ ดังนั้นเครื่องยนต์จึงทำงานน้อยแล้วก็ให้อัตราการประหยัดที่ดีนะครับ ส่วนความกว้างขวางนั้นต้องบอกว่า Nissan นั้นอาจจะทำได้ไม่ดีนะนะครับ เนื่องจากว่าเป็นโมเดลรถที่ออกแบบมาขนาดเล็กนะครับ ห้องโดยสารด้านในจึงไม่ค่อยกว้างพื้นที่เก็บสัมภาระก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ อาจจะได้ไปเพียงแค่ดาวเดียวเท่านั้นนะครับ และในส่วนของออปชันความปลอดภัยนั้นต้องบอกว่าคุ้มค่าเอาเลย สาม ดาวครับ ห้า ออปชันจัดเต็มในราคาที่ย่อมเยาและจับต้องได้เอาละครับ คันแรกก็เปิดมาปังขนาดนี้แล้วคันหลังๆจะว่ายังไงล่ะครับ ต่อมาแบรนด์ที่สองของเรานะครับ เป็นแบรนด์ mg นะครับ แบรนด์ mg มีรถยนต์ด้วยกัน สอง รุ่นในการที่เข้าเกมของเราในวันนี้นะครับ นั่นก็คือ mg zs และ mg vs นะครับ เป็นรถยนต์กลุ่ม b-suv นะครับ ที่มาจากพื้นฐานรถยนต์คันเดียวกันนะครับ แตกต่างกันที่หัวใจของเครื่องยนต์การทำงานระบบขับเคลื่อนนะครับที่แตกต่างกันนะครับ ซึ่ง range ราคาของ สอง รุ่นนี้มันเยอะมากๆนะครับ มันมีตั้งแต่ราคา หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ตัวล่างสุดของ ZS นะครับ มาถึงตัวท็อปสุด ZS เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ และก็ตัวล่างสุดของ mg vs แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท และก็ตัวท็อปสุด mg vs เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ โดยถามว่า สอง รุ่นนี้เล่นตัวไหนดีก็แนะนำจริงๆนะให้ไป VS ไปเลยนะครับไปเครื่องยนต์ไฮบริดจะดีกว่านะครับในช่วงณตอนนี้นะครับซึ่งนอกจากเครื่องยนต์ใหม่แล้วก็ยังได้ดีไซน์นะครับที่หน้าตาไม่ไม่เหมือนเดิมนะภายในภายนอกต่างกันแบบปิดทิ้งเลยนะครับยกเว้นด้านท้ายนะครับก็ขออนุญาตนะครับนำเสนอ VS ให้ทุกท่านได้ฟังกันแล้วกันนะครับ โดย VS นะครับก็จะเป็นมิติถังดังนี้เลย ความยาวนะครับอยู่ที่ สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้า มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสาม มิลลิเมตร และระยะฐานล้อ สองพันห้าร้อยแปดสิบห้า มิลลิเมตร เครื่องยนต์นะครับก็ต้องบอกว่าเครื่องยนต์ ZS เนี่ยก็คือเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับเบนซินธรรมดานะครับซึ่งตัว VS ก็คือเอาเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรธรรมดานั่นแหละนะครับมาผนวกกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับนะครับจะได้พละกำลังรวมทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านะครับแรงบิดก็ราวๆ สองร้อย กว่าๆนิวตันเมตร จับคู่กับระบบเกียร์ อี ซี วี ที รองรับน้ำมัน อี สิบ ความจุถังน้ำมัน สี่สิบแปด ลิตร อุปกรณ์ภายนอกของ VS นะก็ต้องบอกว่าหน้าตาที่สดใหม่กว่า ZS เยอะมากนะครับรวมถึงหน้าตานั้นที่ยกมา คล้ายๆกับตัวของรถยนต์ อี วี เลยนะครับไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Projector นะครับ มี Daytime Running Light เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ ไฟตัดหมอกหน้า ด้านท้ายนี่เป็นแบบ ZS ตัวเดิมทุกอย่างทุกประการ แต่ที่เด่นคือออปชั่นภายในนะครับ เข้ามาจะเห็นจอยาวขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว สอง จอติดต่อกันนะครับ เป็นจอ Virtual Dashboard ที่ใหญ่และอลังการมากๆ และเป็นเบาะหนังสีดำผสมขาวนะครับ ซึ่งปรับไฟฟ้าได้ด้วยหลังคา Panoramic Sunroof แบบเต็มบาน มีระบบ Keyless Entry และระบบ Cruise Control แบบธรรมดา มีกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศามาให้นะครับ แต่ว่าออปชันขอภัยนั้นมีแค่เท่านี้เท่านั้นนะครับ ไม่มี Adaptive Cruise Control ไม่มีระบบของแจ้งเตือนรถยนต์ออกนอกเลน และไม่มีระบบแจ้งเตือนรถยนต์มุมอับสายตา น่าเสียดายมากๆครับ ราคา เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท แต่ว่าออปชันขอภัยนั้นให้มาไม่ครบถ้วนนะครับ ซึ่งคะแนนของ VS เป็นดังนี้เลย ความแรงก็ต้องบอกว่าทัดเทียมกับเจ้า Kicks e-Power เลยก็ว่าได้นะครับ เอาไปเลย สาม ดาวนะครับ ส่วนความประหยัดนั้นก็ต้องบอกว่ารถยนต์ไฮบริดครับขึ้นชื่อเรื่องความประหยัดกันอยู่แล้วนะครับ ยังไงก็ประหยัดแน่นอน ก็ได้คะแนนเต็มไปอีกนะครับ ส่วนความกว้างขวางต้องบอกว่าได้มาแบบกลางๆ สอง ดาวนะครับ มิติตัวถังและห้องโดยสารภายในถือว่ากว้างกำลังดีนะครับ ไม่ได้กว้างเกินไปแล้วก็ไม่เล็กจนเกินไป ส่วนความคุ้มค่าของออปชันที่ให้มานั้นผมมองว่าได้น้อยไปหน่อยครับกับราคาที่ใกล้จะล้านแล้วนะครับ เก้าแสนนะควรจะได้อะไรมากกว่านี้ อันนี้ขออนุญาตให้ หนึ่ง ดาวนะครับสำหรับ mg VS นะครับ ต่อมาขออนุญาตไล่แบรนด์จีนต่อครับกับ จี ดับเบิลยู เอ็ม Haval Jolion นะครับ Jolion ก็ถือว่าเป็นรถยนต์อีกคันนะครับที่เป็นคู่แข่งในตลาดนี้นะครับและเป็นรถยนต์ไฮบริดด้วยเช่นเดียวกัน เริ่มต้นในราคานะครับตัวล่างสุดตัวเทค แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ตัวกลางนะครับราคา เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็ตัวท็อป Ultra นะครับราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็ยังถือว่าต่ำล้านอยู่นะครับสำหรับ Haval ก็ต้องแนะนำว่าขอเล่นตัวท็อปไปเลยครับคุ้มค่าที่สุดแล้วครับเชื่อผม ซึ่งก็ต้องบอกว่าคันนี้ได้เปรียบอยู่นิดนึงตรงที่มิติตัวถังนั้นใหญ่กว่า สอง รุ่นที่เราพูดถึงกันก่อนหน้านี้ ความใหญ่โตครับเป็นของขึ้นชื่อกับรถยนต์จาก Haval อยู่แล้วครับความใหญ่โตของตัวถังครับแน่นอนครับมิติตัวถังเป็นดังนี้เลย ความยาวอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง มิลลิเมตรความกว้างอยู่ที่ หนึ่งพั พันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบเก้า มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ สองพันเจ็ดร้อย มิลลิเมตร ขออนุญาตใบ้แล้วกันว่าคันนี้แหละคือคันที่ใหญ่ที่สุดในกลุ่มของรถยนต์ B เซเว่น นี้แล้วนะครับ โดยเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร มาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมแล้วอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับ แรงกว่า ZS เมื่อกี้นี่เองนะครับ แรงบิด สามร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตร จับคู่เกียร์ระบบ ดี เอช ที นะครับ เป็นเกียร์สำหรับระบบไฮบริดโดยเฉพาะเช่นเดียวกับตัวแบบเกียร์ อี ซี วี ที นั่นเอง ความจุถังน้ำมัน ห้าสิบห้า ลิตรรองน้ำมันเชื้อเพลิง อี ยี่สิบ สำหรับอุปกรณ์ภายในภายนอกครับต้องบอกว่าโอ้โหให้มาสวยงามทีเดียวนะครับ ไฟหน้าค่อนข้างที่จะสว่างไสวมากๆครับเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับที่แบบเป็นเส้น Daytime Running Light นี่คือเยอะมากๆนะครับพร้อมระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี Light Guiding นะครับใหญ่โตมโหฬารเช่นเดียวกัน ภายในจะได้เป็นสีเทาดำแล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งข้างๆเป็นสี rose gold นะครับหลังคา panoramic sunroof ระบบกุญแจ keyless และเบาะสามารถปรับไฟฟ้าทั้งคู่เรือนไมล์เป็นแบบ Full Digital ขนาด เจ็ด นิ้ว จอ Infotainment ตรงกลางนะครับ เป็นแบบขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับระบบ Apple CarPlay Android Auto และที่สำคัญก็คือระบบความปลอดภัยที่ Haval Jolion จัดมาเต็มกว่า mg vs นะฮะ ก็คือมี Adaptive Cruise Control ครับ ปรับความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบแจ้งเตือนรถยนต์ออกนอกเลน และคุมรถอยู่ในเลน ระบบกล้อง Around View Monitor สามร้อยหกสิบ องศา ระบบแจ้งเตือนรถยนต์ในมุมอับสายตา ระบบแจ้งเตือนรถยนต์และเบรกให้ในขณะที่รถเข้ามาตัดหลัง และที่พิเศษกว่านั้นก็คือมีระบบช่วยจอดอัตโนมัติมาให้ด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่าคุ้มค่าไม่น้อยนะครับกับราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับกับออปชั่นที่จัดเต็มขนาดนี้รถใหญ่ขนาดนี้แถมยังได้เครื่องยนต์ไฮบริดซะด้วยนะครับซึ่งคะแนนขออนุญาตเป็นดังนี้เลยนะครับอัตราเร่งก็ต้องบอกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านั้นให้ม้ามาจริงครับแรงมากๆนะครับ แล้วก็อัตราความประหยัดก็ถือได้ว่าทำได้ดีนะครับประมาณหนึ่งนะครับทำได้ดีกว่ารถยนต์สันดาปทั่วไปแน่นอน และคะแนนความกว้างขวางครับถือว่าเอาไปเต็มเลยครับทะลุไปเลยก็ได้นะครับเพราะว่ารถนั้นใหญ่จริงๆครับนั่งโดยสารด้านท้ายนี่คือสบายมากๆนะฮะ และส่วนของออปชั่นความปลอดภัยนะครับถือว่าให้เต็มเช่นเดียวกันนะครับก็ต้องบอกว่าคะแนนของ Haval ก็มาดุทีเดียวนะฮะและไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับต่อไปต่อที่แบรนด์ที่สี่นะครับต้องบอกว่าเป็นคันสุดท้ายแล้วนะในกลุ่มของราคาที่ไม่เกินล้านนะครับ นั่นก็คือ Hyundai Creta นั่นเอง สำหรับ Hyundai Creta นั้นก็ต้องบอกว่าเป็นรถยนต์ที่ใครหลายๆคนอาจจะไม่ได้นึกถึงกันนะครับแต่ว่าเขาอยู่ในตลาดของเรานะอย่าลืมสิ สำหรับ Hyundai Creta ก็มีการสองรุ่นย่อยนะครับ เอส อี กับ เอส อี แอล นะครับราคา เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทไปจนถึง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคาเท่ากับ Haval Jolion เลยนะครับแต่ว่าเป็นเครื่องยนต์ธรรมดานะครับไม่ได้เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดก็ต้องบอกว่า เอส อี กับ เอส อี แอล เนี่ยต่างกันไม่มากครับปัจจัยหลักปัจจัยเดียวคือ ห้าหมื่น บาทนี่ก็คือหลังคา Panoramic Sunroof ก็บอกว่าเล่นได้ทั้งคู่เลยนะครับแล้วแต่ท่านชอบหลังคา Sunroof ไหมนะครับในส่วนของมิติตัวถังนั้นเป็นดังนี้เลยครับก็คือความยาวอยู่ที่ สี่พันสามร้อยสิบห้า มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร ความสูง หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ สองพันหกร้อยสิบ มิลลิเมตร และเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรธรรมดานะครับแตกต่างจากสามเจ้าที่เราไล่มาตอนแรกที่เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดครับโดยพละกำลังครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่ สี่สิบสี่ นิวตันเมตร จับคู่เกียร์อัตโนมัติ ไอ วี ที ครับหรือว่าเป็น ซี วี ที ของทาง Hyundai นั่นแหละ ความจุถังน้ำมัน สี่สิบ ลิตรรองรับน้ำมัน อี แปดสิบห้า นะครับ และสำหรับออปชันที่ให้มานั้นก็ต้องบอกว่ามาพร้อมกับหน้าตาที่หล่อเหลาแล้วก็แปลกมากๆนะครับ ใครซื้อไปเนี่ยก็คือเด่นสุดบนถนนเลยนะครับ ไฟหน้านะครับเป็นแบบ แอล อี ดี Multi Reflector นะครับ ถือว่าสวยงามไม่แพ้ Jolion นะครับ เป็นแบบเกล็ดๆมีความใหญ่โตพอสมควรนะครับ ดีไซน์ของไฟ daylight ก็จะกลมกลืนกับกระจังหน้าไปเลย มาพร้อมระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ ไฟเบรกท้ายแบบ แอล อี ดี ที่ทรงสวยงามอีกแล้วนะครับ แปลกตามากๆนะครับ เป็นเส้นที่ไม่สามารถบ่งบอกรูปลักษณ์ได้ว่าเหมือนกับอะไรสำหรับภายในได้เบาะหนังสีดำนะครับ แต่ว่าปรับมือธรรมดานะครับ เรือนไมล์เป็นแบบ Full Digital ขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว จอ Infotainment นะครับ ขนาด แปด นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto ได้ มีเบรกมือไฟฟ้าและ Auto Brake Hold มาให้ด้วย กุญแจ Keyless Entry และตกแต่งความสวยงามด้วยไฟ Ambient Light สีฟ้า นอกจากนี้คอภัยครับยังให้มาจัดเต็มแบบไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ กับ Hyundai Smart Sense นะครับ ซึ่งระบบ Hyundai Smart Sense เนี่ยจะเป็นระบบ Cruise Control ธรรมดานะครับ แต่ว่าทำงานคู่กับระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัตินะครับ ดังนั้นเข้าใกล้รถก็จะหยุดให้อัตโนมัติ แต่ว่าไม่ได้ทำงานปรับความเร็วต่อเนื่องตามไปต่อนั่นเองนะครับ นอกจากนั้นระบบก็มีในส่วนของแจ้งเตือนรถยนต์ออกนอกเลนและควบคุมรถอยู่ในเลน ระบบแจ้งเตือนรถยนต์มุมอับสายตา และแจ้งเตือนรถยนต์ที่ตัดเข้ามาด้านหลังนะฮะ จะไม่มีกล้องมองรอบคันนะครับ จะได้เพียงแค่กล้องหลังเท่านั้น ก็เรียกได้ว่าออปชันนั้นให้มาแบบกลางๆครับ ให้มาก็อาจจะไม่ได้ครบถ้วนอะไรครับ กับราคานี้แล้วก็เป็นรถที่นำเข้ามาทั้งคันครับ ภาษีค่อนข้างสูงนะครับ คะแนนไปดังนี้เลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าอัตราเร่งอาจจะด้อยกว่ากลุ่มของไฮบริดนิดหน่อยนะ แต่ถือว่าไม่ได้อืดนะ คือดีในระดับที่เรียกว่าดียอมรับได้เลยนะครับ สองดาวไปนะครับ ในส่วนของอัตราการประหยัดก็เรียกได้ว่า สอง ดาวครับ ถือว่าทำได้ดีในกลุ่มของรถยนต์เครื่องยนต์สันดาปเบนซินล้วนนะครับ ความกว้างขวางต้องบอกว่าก็ได้ในระดับกลางๆนะครับ และออปชั่นของภายเขาก็ถือว่าเป็นระดับกลางๆเช่นเดียวกันครับ ให้มาแต่ว่าให้อาจจะไม่ได้ครบถ้วนทุกอย่างนะครับ แต่ก็ดีที่ให้ช่วยเหลือมาบ้างนะครับ ขออนุญาตไปกันต่อนะครับ กับรถยนต์ที่กลุ่มเกินกว่า หนึ่ง ล้านไปแล้วนะครับ แบรนด์ต่อไป แบรนด์ที่ข้ามล้านคันแรกของเราในวันนี้ก็คือแบรนด์ Honda ครับ กับ Honda hrv hrv มีด้วยกัน สาม เกรดก็คือตัว E แล้วก็ อี แอล แล้วก็ อาร์ เอส นะครับ ตัว E ราคาที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัว อี แอล ราคา หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็ตัว Top อาร์ เอส ครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ปัญหามันอยู่ที่ดีไซน์ของ อาร์ เอส แล้วก็ อี แอล เนี่ย คือมันมันไม่เหมือนกันเลย จนกระทั่งมันมีเสียงแตกว่าเฮ้ยแบบนี้มันสวยกว่า แบบนี้มันสวยกว่านะครับ ก็เลยเกิดเป็นคนสองกลุ่มนะครับซื้อรถยนต์สองรุ่นนี้กันนะครับ คือแก๊ปหนึ่งแสนบาทมันก็ดูเยอะเหมือนกันนะ ถ้าคุณแบบเป็นคนที่แบบไม่ได้ซีกับเรื่องหน้าตาของตัว อาร์ เอส แล้วก็หลังคาผนึกเป็นซันรูฟแล้วก็ตัวล้อ สิบแปด ก็เรียกได้ว่าช่วยตัดสินใจยากอยู่นะครับ แต่ผมก็ยังฟันให้เลือกตัว อี แอล นะ มิติตัวถังก็เป็นดังนี้เลยนะครับ มีความยาวอยู่ที่ สี่พัน สามร้อยแปดสิบห้า มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร ความสูง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร ระยะฐานล้อยาว สองพันหกร้อยสิบ มิลลิเมตร เครื่องยนต์ก็ถือว่าเป็นไฮบริด gen แรกของ hrv นะครับ จะเป็นไฮบริดคนละตัวกันในส่วนของตัว Civic อี เอช อี วี นะครับ แต่จะใกล้เคียงกับตัวของ City อี เอช อี วี นะครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดห้า นะครับ ทำงานร่วมกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสาม นิวตันเมตร จับคู่เกียร์ อี ซี วี ที นะครับ รองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ นะ ความจุถังน้ำมัน สี่สิบ ลิตร ไฟหน้าที่ให้มานะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี พร้อม Daytime Running Light ครับ ที่บอกว่าทรงนั้นสวยเอามากๆนะครับ ไฟเลี้ยวด้านหน้าเป็นแบบวิ่งได้ด้วยนะ มาพร้อมไฟตัดหมอก กระจังหน้าก็อย่างที่แจ้งไปมี สอง ดีไซน์ครับ เป็นแนวเส้นตรงหรือแบบเป็นแบบ grille ไฟท้ายมี แอล อี ดี Light Guiding นะครับ เป็นไฟหรี่ที่คาดยาวทั้งเส้นรถเลย ล้ออลลอยตัว สิบเจ็ด นิ้วเป็นของ อี แอล นะครับ ตัว สิบแปด นิ้วเป็นของ อาร์ เอส ภายในจะได้เบาะหนังทั้งคู่นะครับ ส่วนปรับไฟฟ้านะมีแค่ตัว ไอ เท่านั้นที่ได้เบาะปรับไฟฟ้านะครับ ระบบเบรกมือไฟฟ้าและ auto brake hold มีแท่นชาร์จ wireless มาให้ด้วย หน้าจอ Infotainment ครับ ขนาด แปด นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ส่วนระบบความปลอดภัยต้องบอกว่าดีมากๆนะครับ ให้ Honda Sensing นะครับ มาทุกรุ่นย่อยเลยตั้งแต่ตัว E ตัวล่างสุดนะครับ แต่แตกต่างที่ว่าตัวล่างจะไม่มี Honda Lane Watch นะครับ ก็คือทั้งหมดเนี่ยจะได้ Adaptive Cruise Control นะครับ ความเร็วผันตามรถคันหน้าอัตโนมัตินะครับ แจ้งเตือนรถยนต์ออกนอกเลนนะครับควบคุมรถอยู่ในเลนนะครับ ระบบปรับไฟสูงไฟต่ำอัตโนมัติ แล้วก็ระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนที่ออกไป ส่วน Blind Spot กับกล้องสามร้อยหกสิบองศานะถือว่าไม่มีนะครับ เพราะ Honda เองก็มั่นใจและเชื่อมั่นใน Honda Lane Watch นะครับ นะครับนี่ก็คือ hrv นะครับ ซึ่งความพิเศษของตัวรถที่มันข้ามล้านมาแล้วเนี่ยก็คือ มันจะได้ช่วงล่างที่เป็นแบบอิสระนะครับทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ แตกต่างจากตัวก่อนที่ต่ำกว่าล้านนะครับ ยกเว้น Haval Jolion นะ ก็คือ Creta VS แล้วก็ Kicks นะคือได้ช่วงล่างแบบด้านท้ายแบบ Torsion Beam คานแข็งนั่นเองนะครับ การขี่แล้วก็การให้ตัวของตัว hrv นะครับ กลุ่มล้านอัพก็คือก็จะดีกว่า คะแนนเป็นดังนี้เลยนะครับ ก็คืออัตราเร่งต้องบอกว่า Honda ก็คือขึ้นชื่ออยู่แล้วครับ เรื่องความแรงได้ไปเต็ม สาม ดาวนะครับ ส่วนอัตราความประหยัดก็ต้องบอกว่าทำได้ดีไม่เลวเลยนะครับ กับเครื่องยนต์ไฮบริดของ Honda ตัวนี้นะครับ ได้เต็ม สาม ดาวเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนความกว้างขวางก็ต้องบอกว่าทำได้ดีมากนะครับ คือรถอาจจะดูไม่ใหญ่ แต่ว่านั่งข้างในแล้วคือสบายดีทีเดียวนะครับ ก็ได้ไปเลย สาม ดาวนะครับ ส่วนในส่วนของออปชั่นความปลอดภัยนี้ที่ให้มาก็เรียกว่าก็จะเต็มแล้วกัน เพราะว่ามองแล้วได้ความคุ้มค่าครับกับคนที่ซื้อตัวล่างสุดแล้วก็ได้ออปชั่นความปลอดภัยแบบจัดเต็มนะครับถัดจาก hrv ก็มาดู Collra Cross กันต่อครับของ Toyota นะครับ ก็ทั้งสองรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นกลุ่มหัวตารางเนาะก็คือผัดกันขึ้นผัดกันลงนะครับ แต่ว่าช่วงนี้คือ hrv ก็รถส่งมอบไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่าติดรอใช่ไหมแต่แต่ตัว Cross เนี่ยคือเขาไม่รอนะครับเขายังผลิตได้เรื่อยๆนะครับส่งมอบได้เรื่อยๆนะครับ ในส่วนของรุ่นย่อยทั้งหมดก็คือมีตัว หนึ่งจุดแปด เบนซินธรรมดาเป็นตัวล่างเนาะก็คือราคา เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวถัดขึ้นมาเป็นไฮบริดสามรุ่นนะครับ ก็คือตัว Smart นะครับ หนึ่งล้านสองหมื่นสี่พัน บาทนะครับ แล้วก็ตัว hrv Premium นะครับ หนึ่งล้านเก้าหมื่นสี่พัน บาท แล้วก็ตัวท็อปสุดครับเป็น hrv Premium Safety นะครับ หนึ่งล้านสองแสนกับอีก สี่พัน บาทนะครับ ส่วนเรื่องจะแนะนำเล่นรุ่นไหนเนี่ยก็ต้องบอกว่าโอ้โหมันราคาตัวท็อปกับรองท็อปเนี่ยคือมัน diff กันพอสมควรแสนกว่าบาทนะ ถ้าไม่นับกับตัวคนที่อยากเล่นตัวล่างสุดเอาเบนซินไปแต่งทำนู่นทำนี่ทำท่อต่างๆนะครับ ถ้าสนใจไฮบริดเนี่ยก็คือ มันบังคับนะครับมันบังคับให้เล่นตัวท็อปก็คือหนึ่งล้านสองแสนบาทนะฮะเพราะว่าออปชันทุกอย่างมันอยู่คันนี้หมดเลยนะครับตัวล่างที่ลองมาคือไม่ได้อะไรเลยเอ่อเว้นแต่หน้าตาที่เหมือนกับตัวท็อปแต่นั่นก็เป็นแค่การตกแต่งภายนอกครับคือออปชันที่ให้มาความปลอดภัยต่างๆคือไม่มีซึ่งมิติตัวถังก็เป็นดังนี้เลยนะครับมีความยาวอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยหกสิบ มิลลิเมตรนะครับความกว้างอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตรความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรระยะฐานล้ออยู่ที่ สองพันหกร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรนะครับขนาด sizing ต้องบอกว่าทัดเทียมกับทางด้านของ Haval Jolion มากๆนะครับไซส์นี่คือใหญ่โตพอกันเลยเครื่องยนต์ที่ให้มานั้นเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดแบบที่เราคุ้นเคยกันดีตั้งแต่ใน ซี เอช อาร์ นะครับ Altis แล้วก็มาจนถึง Cross นั่นเองเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ลิตรนะครับจับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับให้กำลังสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้านะครับแรงบิดทาง Toyota ไม่ได้ระบุมาจับคู่เกียร์ อี ซี วี ที นะครับรองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ นะครับความจุถังน้ำมัน สามสิบหก ลิตรเท่านั้นเอง รถตัวใหญ่ทำไมถังมันเล็กจัง อุปกรณ์ภายนอกภายในนะครับ ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี เป็นโปรเจคเตอร์นะครับเปิดปิดอัตโนมัติ ปรับสูงต่ำอัตโนมัติ มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยครับ ล้อขนาด สิบแปด นิ้ว มือจับ Keyless Entry นะครับ ภายในจะได้เป็นเบาะหนังนะครับ เป็นสีแดงแบบแดงเบอร์กันดี้นะครับ เบาะปรับไฟฟ้าเฉพาะคนขับ เรือนไมล์เป็นแบบ full digital ขนาด เจ็ด นิ้ว หลังคาเป็นแบบซันรูฟธรรมดาไม่ได้เป็นแบบ panoramic นะครับ จอ infotainment ตรงกลางครับ เป็นขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ได้ด้วย ฝาหลังอาจจะพิเศษหน่อยมี Kick Sensor ครับ เตะเปิดเตะปิด มาดูระบบความปลอดภัยกันบ้างนะครับ ก็จะเรียกว่าจัดเต็มครับตัว Premium Safety นะครับ Adaptive Cruise Control นะครับ ปรับความเร็วผันตามรถคันหน้าอัตโนมัติ ระบบแจ้งเตือนรถยนต์ออกนอกเลนควบคุมรถอยู่ในเลนครับ กล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบองศา มีมาให้ ระบบแจ้งเตือนรถยนต์มองออกสายตา มีมาให้ ระบบแจ้งเตือนรถยนต์ขณะถอยหลังมีมาให้นะครับ ก็เรียกได้ว่าให้มาครบแบบจัดเต็มในราคา หนึ่งล้านสองแสนบาท และนี่ก็คือ Toyota Corolla Cross นะครับ เจ้าตลาดของเรา ออปชันที่ให้มาให้เพียงตัวท็อปอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ที่จัดเต็มนะครับ แล้วก็ Toyota Cross ที่จุดเสียอย่างหนึ่งก็คือช่วงล่างด้านหลังที่แบบเป็นคานบิด torsion beam นะครับ ต่างจากรุ่นอื่นครับ ที่กลุ่มที่มันล้านอัพเนี่ยมันจะได้แบบว่าอิสระสี่ล้อหมดแล้ว คะแนนไปดังนี้เลยนะครับ Cross อัตราเร่งก็ต้องบอกว่าเป็นไฮบริดนะครับที่อัตราเร่งค่อนข้างที่จะกลางๆไฮบริดก็คือมาพร้อมความประหยัดนั่นเองนะครับ ประหยัดก็คือเต็ม สาม ดาวไปเลยนะครับ ความกว้างขวางก็คือเต็ม สาม ดาวไปเลยเพราะว่ามิติถังครับภายในภายนอกนั้นใหญ่มากๆนะครับ แล้วก็พื้นที่สัมภาระด้านท้ายถือว่าใหญ่โตเหมือนกันนะครับ เอาไปเลยครับ สาม ดาว ส่วนออปชั่นความปลอดภัยเรียกได้ว่าก็ให้เต็ม สาม ดาวครับ เพราะว่าให้มาขนาดนี้แต่ว่าราคาก็คืออาจจะต้องผันตามขึ้นไปด้วยนะครับ มาดูรถตลาดอีกคันหนึ่งนะครับกับ Mazda cx-30 นะครับ เป็นกลุ่มที่ข้ามล้านอีกหนึ่งคันนะครับ ที่เรียกได้ว่าจัดออปชั่นมาแบบคล้ายๆ Corolla Cross เลยนะครับ คือทุกอย่างจะเต็มอยู่ในตัวท็อปนะครับ Mazda นะครับมีด้วยกัน สาม เกรดก็คือตัว C ตัว S แล้วก็ เอส พี เนาะตัว C ครับราคาอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวตัว S ตัวกลางอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็ตัวท็อปสุดนะครับ ตัว เอส พี ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับตัวที่ควรจะเล่นก็หนีไม่พ้นครับตัว หนึ่ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า ล้านบาทตัวท็อป เอส พี นะครับหรือถ้างบไม่ถึงเล่นลองได้ครับผมมองว่าคุ้มเหมือนกันนะครับราคา หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับออปชั่นได้ใกล้เคียงกับตัวของ เอส พี เลยนะครับต่างเพียงแค่ระบบความปลอดภัยเท่านั้นโดย cx-30 เนี่ยก็คือเป็นตัวที่พัฒนามาจาก ซี เอ็กซ์ สาม นะครับให้มันมันใหญ่ขึ้นให้มันสมกับเป็น SUV นิดนึงนะครับกับมิติทางที่เป็นดังนี้เลยนะครับ ความยาวอยู่ที่ สี่พันสามร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตรความกว้างอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตรความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรและระยะฐานล้อ สองพันหกร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตรเครื่องยนต์นะครับอย่างที่บอกครับเป็นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี นะครับให้กำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้าแรงบิดที่ สองร้อยสิบสาม นิวตันเมตรจับคู่เกียร์อัตโนมัติแบบ หก สปีดนะครับของ Mazda รองรับน้ำมัน อี แปดสิบห้า แล้วก็ความจุน้ำมัน ห้าสิบเอ็ด ลิตรการตกแต่งภายนอกก็ถือว่าคล้ายๆกันมากๆนะครับไฟหน้าไฟท้ายดีไซน์ด้านนอกนะครับภายในเองก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับได้เบาะหนังทั้งคู่นะครับอาจจะแตกต่างเรื่องการตกแต่งเรื่องสีนะครับแต่ว่าหลักๆก็คือเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของเรือนไมล์ที่เป็นดิจิตอลนะครับขนาด เจ็ด นิ้วให้มาทุกรุ่นย่อยนะครับจอ Infotainment ตรงกลางนะครับที่มีขนาด แปดจุดแปด นิ้วพอ Apple CarPlay Android Auto กุญแจ Keyless Entry ที่มีมาให้ทุกรุ่นย่อยเช่นเดียวกันแต่ว่าที่เห็นได้ชัดก็คือระบบความปลอดภัยนั่นเองนะครับที่ต้องบอกว่าอาจจะแตกต่างกันนะครับเพราะว่าตัวท็อปสุดนั้นจะได้ในส่วนของกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาแล้วก็ระบบ Adaptive Cruise Control นะครับปรับความเร็วแปรผันตามรถคันหน้าระบบแจ้งเตือนรถยนต์ออกเลนและควบคุมรถอยู่ในเลนนะครับ Blind Spot Monitoring แล้วก็แจ้งเตือนรถยนต์มามุมอับสายตานะครับอันนี้คือสิ่งที่ตัวรองและตัวล่างอาจจะไม่มีก็เรียกได้ว่าออปชันนั้นก็ให้มาหลักการเดียวกับทางด้านของ Toyota Cross เนาะก็คือ Mazda เนี่ยค่อนข้างเล่นตัวล่างและตัวกลางได้เนี่ยไม่น่าเกลียดนะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกครับออปชันภายนอกภายในเนี่ยคือให้เหมือนกันทุกอย่างเลยต่างเพียงแค่ระบบความปลอดภัยเท่านั้นเองสำหรับ Mazda ก็ได้ช่วงหลัง Torsion Beam อีกแล้วครับเหมือน Toyota Cross เลยก็ผมมองว่าทั้งคู่ก็คือพยายามควบคุมในเรื่องของต้นทุนนะครับก็ลดตรงนี้ได้ก็คือก็ลดไปคะแนนไปดังนี้เลยนะครับความแรงก็ต้องบอกว่า สองจุดศูนย์ ลิตรตัวนี้คือให้กำลังที่ดีมากๆนะครับก็คือเพียงพอต่อการใช้งานนะครับให้มาสองดาวนะครับ อัตราความประหยัดคือให้เท่ากันเลยเพราะว่าเครื่องยนต์เบนซินตัวนี้ สองจุดศูนย์ ลิตรนะคือไม่ได้กินน้ำมันเลยคือให้อัตราบริโภคเฉพาะถึงที่ค่อนข้างที่จะพอใช้ได้เลยนะครับความกว้างขวางก็ต้องบอกว่าอาจจะดู เล็กไปสักนิดนึงนะครับเพราะว่าด้วยความที่รถมัน อ่าหลังคาเตี้ยด้วยแล้วก็การตกแต่งของดีไซน์ Mazda คือนั่งหลังไม่ค่อยสบายนะครับดังนั้นก็อาจจะได้แค่ดาวเดียวนะครับแต่ว่าในส่วนของออปชั่นคุ้มค่าก็คือเรียกว่าตัวท็อปคือก็ให้จัดเต็มแหละก็ให้สามดาวได้นะครับมาดูอีกแบรนด์หนึ่งกันนะครับก็คือ Subaru XV นั่นเองนะครับหลายคนอาจจะมองข้ามไปแต่ว่าเขาอยู่ในกลุ่มนี้นะครับรถยนต์ b-SUV นะครับแล้วก็เป็นรถที่แน่นอนว่าเน้น performance นะครับสมรรถนะที่ให้มาคือโอเคสายลุยจ๋าเลยครับขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับเป็นรถคันเดียวในกลุ่มที่เป็นระบบ all wheel drive นะครับแล้วก็คันนี้นะครับ XV จะได้ช่วงล่างด้านหลังแบบปีกนกนะครับก็คืออิสระสี่ล้อแถมขับเคลื่อนสี่ล้อพร้อมลุยทุกสถานการณ์นี่แหละคือ SUV ตัวจริงนะครับแต่ว่าราคาเนี่ยอาจจะดูไปไกลสักนิดนึงคือก็ไกลแบบ ไกลเลยอะนะครับหนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับขอดูมิติถังกันหน่อยดีกว่านะครับมีความยาวอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยหกสิบห้ามิลลิเมตรความกว้างอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยมิลลิเมตรและความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบห้ามิลลิเมตรความยาวระยะฐานล้ออยู่ที่ สองพันหกร้อยหกสิบห้ามิลลิเมตรระยะตัวถังก็ถือว่ามีความใหญ่โตพอสมควรครับถือว่าใกล้เคียงกับ Collra Cross เลยซึ่งเป็นผลดีนะครับเพราะว่าเครื่องยนต์ที่ให้มานั้นก็ถือว่ามีกำลังเพียงพอนะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับไม่ได้เทอร์โบนะครับเป็นเครื่องยนต์น้ำมันล้วนนะครับให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้าแรงบิด สองร้อย นิวตันเมตรนะฮะจับคู่เกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที เจ็ด สปีดความจุถังน้ำมัน หกสิบสาม ลิตรรองรับน้ำมัน อี แปดสิบห้า ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี พร้อม Daytime Running Light นะครับเปิดปิดอัตโนมัติปรับสูงต่ำอัตโนมัติมีไฟตัดหมอกหน้ามาให้ไฟท้ายนะครับก็เป็น แอล อี ดี เหมือนกันนะครับมีไฟตัดหมอกหลังมาให้ด้วยล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้วออปชั่นภายในได้เบาะหนังนะครับปรับไฟฟ้าจอเรือนไมล์เป็นแบบธรรมดาจอเครื่องเสียง Infotainment นะครับขนาด แปด นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto มีเบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold มาให้ด้วยแอร์ปรับแบบ Dual Zone ที่สำคัญนะครับมี Paddle Shift มาให้ด้วยนะแล้วก็ระบบความปลอดภัยนะครับ Subaru EyeSight นะครับมีมาให้นะครับคือระบบ Adaptive Cruise Control นะครับระบบแจ้งเตือนรถยนต์ออกนอกเลนระบบแจ้งเตือนรถยนต์มุมอับสายตาแล้วก็กล้องมองรอบคันสามร้อยหกสิบองศานั่นเองก็ถือว่าราคานี้ก็ควรจะต้องให้มาแล้วครับราคาเกือบล้านสามแล้วเนาะออปชั่นทุกอย่างที่ยัดมาได้ก็คือต้องยัดมาแล้วล่ะเพื่อจูงใจลูกค้าที่ซื้อไปนอกจากจะได้สมรรถนะแล้วก็ต้องได้ออปชั่นที่ดีด้วยนั่นเองนะครับสำหรับคะแนนเป็นดังนี้เลยนะครับรถ Subaru เองถึงแม้อาจจะไม่ได้แรงมากนะครับแต่ก็ถือว่าแรงพอสมควรนะครับในกลุ่มของยนต์เบนซินล้วนนั่นเองนะครับให้ไปสองดาวครับอัตราความประหยัดก็เช่นเดียวกันนะครับถึงแม้จะบอกขับสี่ครับแต่เป็นขับสี่ที่ไม่กินน้ำมันเลยนะครับประหยัดใช้ได้เลยนะครับสองดาวนะครับแล้วก็ในส่วนของความกว้างขวางเรียกได้ว่ากว้างกว่า Mazda อยู่ประมาณหนึ่งนะครับก็เรียกได้ว่าให้ระดับกลางๆไปครับสองดาวแล้วก็ในส่วนของออปชั่นของภัยครับเรียกได้ว่าให้มาเต็มนะครับในเรื่องของออปชั่นแบบขับสี่ด้วยแล้วก็ออปชั่นของภัย EyeSight ด้วยนะครับต่อมาดูแบรนด์สุดท้ายของเรากันนะครับนั่นก็คือเปอร์โยนั่นเองครับเปอร์โยรุ่น สองศูนย์ศูนย์แปด นะครับเป็น SUV ที่ใครหลายคนนั้นอาจจะนึกไม่ถึงใช่ไหมล่ะแต่ก็ต้องบอกว่าเขานั้นอยู่ในตลาดกลุ่มนี้ด้วยนะครับกับราคาค่าตัว หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับก็แพงเอาเรื่องเหมือนกันนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเปอร์โยเนี่ยก็คือก็เสียเปรียบเรื่องที่ว่ารถนั้นไม่ได้ผลิตในไทยนะครับคือนำเข้าเข้ามาคือราคาก็ต้องเป็นต้นทุนที่สูงมากกว่าอยู่แล้วภาษีนำเข้าเนาะการที่เขาทำราคานี้ได้คือเขาอาจจะเป็นต้องตัดออปชั่นทิ้งไปในบางอย่างเอาล่ะมาดูมิติถังกันก่อนนะครับมิติถังมีดังนี้เลยนะครับมีความยาวอยู่ที่ สี่พันสามร้อย มิลลิเมตรความกว้างอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตรความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรระยะฐานล้อยาว สองพันหกร้อยห้า มิลลิเมตรนะครับก็เรียกได้ว่ามิติตัวถังนั้นไม่ได้ใหญ่เลยนะครับออกแนวไซส์มินิซะด้วยซ้ำให้กำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ นิวตันเมตรจับคู่เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดรองรับน้ำมัน อี แปดสิบห้า ความจุถังน้ำมัน สี่สิบสี่ ลิตร ออปชั่นภายนอกภายในนะครับก็จะได้ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี พร้อมไฟ daytime running light ที่เป็นแบบเขี้ยวของสิงโตนะครับถือว่าเท่มากๆครับด้านหน้าเปิดปิดอัตโนมัติแล้วก็ปรับสูงต่ำอัตโนมัติให้ด้วยนะฮะไฟท้ายด้านหลังก็ถือว่าเท่เหมือนกันครับเป็นแนวเขี้ยวเล็กๆของสิงโต วัสดุภายในครับก็ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ มีเรือนไมล์นะครับเป็นจอ iCockpit นะครับที่แสดงข้อมูลสามมิติที่สวยงามมากๆครับขนาด สิบ นิ้ว จอ Infotainment ตรงกลางครับมีขนาดเล็กกว่าเรือนไมล์นะครับมีขนาด เจ็ด นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto กุญแจเป็นแบบ Keyless นะฮะเบรกมือเป็นแบบเบรกมือธรรมดาอยู่แล้วก็ไม่มี Auto Hold ด้วยนะครับออปชั่นความปลอดภัยนะครับต้องบอกว่ามีเพียง Cruise Control ธรรมดาเท่านั้นนะครับกล้องสามร้อยหกสิบองศาไม่มีนะครับแต่ที่ให้มาก็คือระบบแจ้งเตือนรถยนต์ออกนอกเลนและควบคุมรถอยู่ในเลนแจ้งเตือนรถยนต์ในหมอกสายตาระบบแจ้งเตือนรถยนต์เมื่อเข้ามาขณะถอยหลังสำหรับคะแนนของ Peugeot ก็เป็นดังนี้เลยนะครับก็คืออัตราเร่งนะคือเรียกได้ว่าไม่แย่นะคือดีเลยนะครับก็คือให้ไปสองดาวนะครับส่วนอัตราการประหยัดก็คือเรียกว่าทำได้ดีทีเดียวความกว้างขวางนะครับความสบายก็คือมันลดลงไปครับเหลือเพียงแค่ดาวเดียวนะเพราะว่ารถเขาเล็กไงก็เสียเปรียบไปนิดนึงแต่ว่าออปชั่นความปลอดภัยก็เรียกได้ว่าให้มาระดับที่เรียกว่ากู้ได้หน่อยครับสองดาวเอาละครับก็จบลงไปแล้วนะครับกับรถยนต์ B segment นะครับหรือ SUV ขนาดเล็กในกลุ่มราคา หนึ่ง ล้านบาทก็สำหรับใครที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับก็ต้องขอบคุณมากนะครับที่ ฟังกันมาครับถึงแม้มันจะยาวหน่อยแต่ว่าก็ หวังว่าจะช่วยให้ใครที่กำลังมองหารถยนต์กลุ่มนี้อยู่ครับช่วยตัดสินใจได้นะครับว่าเอาคันไหนดีอย่างไรดีนะฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับผมเกมจาก GUNSEEN ต้องขอลาไปก่อนนะครับก่อนจากกันครับฝากติดตามครับช่องทาง Facebook YouTube กันไว้ด้วยนะครับ GUNSEEN นะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ